สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ไปสอบใบขับขี่มาค่ะ ของปี 2021 นะคะ ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็วันนี้นะคะก็เลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ในการสอบนะคะ ว่าข้อสอบเนี่ยมันออกประมาณไหน แล้วก็ควรจะอ่านตรงไหนบ้างนะคะ ก็มีแนะนำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ลองฟังกันได้นะคะ ข้อสอบของ DMV นะคะ จะมีอยู่ 2 ชุดที่เราต้องทำก็คือชุดที่ 1 เกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์ ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ตามท้องถนนที่เป็นป้ายกลม ป้ายเพชร ป้ายเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างๆ อันนี้คือ 12 ข้อ <coughs> มี 12 ข้อ เราต้องทำชุดแรกก่อน ถ้าสมมุติเราไป DMV เนี่ย แล้วเราไม่อยากทำข้อสอบในคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเราจะขอให้เขาปริ้นให้ว่าเราจะทำในกระดาษ ส่วนตัวนะคะ แนะนำทำในกระดาษดีกว่า เพราะว่าพอไปทำในคอมพิวคือคนอื่นไม่รู้นะ แต่ว่า <coughs> ตอนที่ไปเนี่ยมันมีความประหม่ามากแล้วมันก็คิดว่าถ้านั่งทำข้อสอบที่เป็นกระดาษอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราย้อนกลับมาดูแล้วเราก็ทบทวนได้ว่ามันผิดหรือมันถูกอะไรเงี้ยค่ะ เราก็บอกเขาเลยว่าให้เขาปริ้นให้หน่อย เขาก็จะปริ้นภาษาไหนก็ว่าไป ถ้าเราถนัดภาษาอังกฤษก็ภาษาอังกฤษ ถ้าเราถนัดภาษาไทยก็ ในข้อสอบชุดที่ 2 นะคะ จะมีอยู่ 36 ข้อ 36 ข้อเนี่ย จะเป็นพวกข้อสอบที่มีข้อสอบเขียนนะคะ ทั่วไปที่ไม่มีป้ายสัญลักษณ์นะ แต่ตอนที่ทำเนี่ยมันก็มีสัญลักษณ์มารวมด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ยังมีอยู่บ้างบางข้อ 2-3 ข้อก็ยังมีอยู่ แล้วก็รวมทั้งหมดเป็น 48 ข้อ 12 ข้อเป็นป้าย แล้วก็ 36 ข้อเป็นข้อเขียนนะคะ ไอ้ข้อเขียนเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ช้อย คือ 1 2 3 เราก็เลือกได้ 3 ช้อยนะคะ แล้วให้เรากากบาทนะคะ ตรงนั้นเลย ไปเริ่มกันเลยค่ะ เป็นการผิดกฎหมายสำหรับผู้ที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไป ที่ขับรถขณะที่ระดับความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือด BAC เท่ากับจุดจุดจุดหรือสูงกว่า จำไว้ว่าผู้ที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไป ระดับแอลกอฮอล์ต้องไม่เกิน 0.08% เท่านั้น ถึงจะไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าสมมติผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 21 ปี ระดับแอลกอฮอล์จะต้องไม่เกิน 0.01% จำแค่ 2 อย่างแค่นี้นะคะ เรื่องแอลกอฮอล์ที่ออกนะ ท่านจะต้องแจ้งให้ DMV ทราบภายใน 5 วัน ถ้าท่านจุดจุดจุด ถ้าท่านขายหรือโอนรถยนต์ของท่านเท่านั้นนะคะ ก็คือภายใน 5 วันเนี่ย จะต้องแจ้งให้ DMV รู้ภายใน 5 วัน ในการโอนรถยนต์ซื้อขายรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 5 วัน ท่านกำลังขับเข้ามาในสี่แยก แล้วท่านเห็นว่ามีไฟสีแดงกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ ท่านควรจะทำยังไง คำตอบก็คือ หยุดรถก่อนถึงสี่แยก จากนั้นขับต่อไปเมื่อปลอดภัย ให้หยุดก่อน แล้วถึงจะค่อยขับไปอย่างปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเท่าที่เคยเห็นในเฉลยเนี่ย ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงตอบว่าหยุดรถก่อนถึงสี่แยกก่อน ค่อยได้สัญญาณไฟเขียวแล้วจึงขับต่อไป เพราะว่าไฟแดงกระพริบอะ มันเป็นสัญญาณที่เราไม่ต้องรอไฟเขียวนะคะ เพราะมันจะไม่มีไฟเขียวตรงนั้นนะ แล้วเราก็ลองไปอ่านใน น่าจะผิดนะตรงนั้น เราไปอ่านในนี้มา ในหนังสือ DMV นะคะ ปี 2021 เขาก็ตอบเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ หยุดรถก่อนถึงสี่แยกจากนั้นค่อยขับต่อไปเมื่อปลอดภัยนะคะ ตอนที่เราตอบในห้องในที่ DMV นะคะ เราก็ตอบแบบนี้เหมือนกัน ก่อนเลี้ยวเนี่ย ท่านควรดูจักรยานยนต์อย่างระมัดระวัง ก่อนที่เราจะเลี้ยวนะคะ เราต้องระวังมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่าคำตอบก็คือ มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีขนาดเล็กทำให้มองเห็นยาก เราไม่แน่ใจนะว่าจะใช้ศัพท์คำว่ารถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะ แต่มันเหมือนกันเนาะ เข้าใจได้ ถ้าเราขับอยู่บนทางฟรีเวย์ที่มี 5 เลน และเราอยู่ในเลนแบบ ในเลนทางซ้ายมือค่ะ คือในเลนที่มันเป็นการขับรถเร็วเนี่ย คือที่นี่จะมีทั้งหมด 5 เลน 4 เลน 3 เลน อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเลนที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยจะขับรถเร็ว เลนที่อยู่ทางโซนขวามือเนี่ยจะขับรถช้า ก็คือถ้าสมมติว่าคำถามก็คือถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากเลนซ้ายไปเลนขวามือเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง ก็คือเราต้องค่อยๆเปลี่ยนทีละเลนนะคะ อย่างระมัดระวัง ถ้าเราไปถึงทางรถไฟ แล้ว ทางรถไฟเนี้ยมีไฟกระพริบและไม้กั้น เป็นสัญลักษณ์ในการบอกว่าเราจะข้ามได้หรือข้ามไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ไม้กั้นน่ะมันโดนเปิดออกแล้ว แสดงว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ข้ามอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ คำตอบก็คือ เราต้องรอให้ไฟกระพริบเลิกกระพริบด้วยนะคะ มันถึงจะข้ามได้ คำถามมันประมาณที่จำได้นะคะคำถามประมาณว่า เราไปจอดแล้วเราไปจอดตรงทางรถไฟแล้ว แล้วตอนเนี้ยไฟกระพริบมันยังกระพริบอยู่ แต่ป้ายกั้นระหว่างทางข้ามอะค่ะ มันเปิดแล้ว ทีเนี้ยเราควรจะทำยังไงต่อ ก็คือคำตอบก็คือ เราต้องรอให้ไฟกระพริบนะคะ เลิกกระพริบก่อนเราถึงจะข้ามได้อย่างปลอดภัยนะคะ ถ้าเราเห็นคนเดินทางเท้าอยู่บนทางม้าลายนะคะ เราควรทำอย่างไรคำตอบก็คือ เราควรหยุดรถนะคะ แล้วรอให้คนที่เดินถนนเนี่ยข้ามไปอย่างปลอดภัยนะคะ เราถึงจะไปได้นะ ถ้าเราเห็นรถบรรทุกขนาดใหญ่กำลังจะเลี้ยวขวาเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องก็คือรถบรรทุก เขาจะถามประมาณว่ารถบรรทุกเนี่ยมันจะต้องใช้เลนไหนในการเลี้ยวไปทางขวาคำตอบก็คือ รถบรรทุกเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยตอนมันเลี้ยวเนี่ย ตัวมันเนี่ยตัวถังมันเนี่ยก็จะโค้งเข้าไปในเลนซ้ายด้วย คือมันเลี้ยวขวาแต่โค้งเข้าไปในเลนซ้ายด้วยสมมติว่ามันเลี้ยวไปทางเลนที่มีสองทางสองเลน ทีนี้มันจะต้องจบด้วยคือ2เลนคำตอบก็คือ พอรถอธิบายยังไง พอรถบรรทุกมันเลี้ยวขวาเนี่ย มันจะต้องใช้เลนซ้ายในการ complete ทางอะค่ะ คือมันจะต้องไปพร้อมๆกัน มันจะต้องใช้เลนซ้ายด้วย เพราะว่ามันจะสะบัดก้นไปหน่อยนึง แล้วก็ถึงจะเข้ามาเลนขวาได้ ถ้าท่านทิ้งสัตว์ไว้บนถนนไฮเวย์ ท่านจะโดนข้อหาคำตอบ ปรับไม่เกิน 1,000 ดอลลาร์ หรือจำคุก 6 เดือนนะคะ ถ้าท่านทิ้งสัตว์ไว้บนถนนไฮเวย์นะคะ ท่านจะโดนปรับไม่เกิน 1,000 ดอลลาร์ แล้วก็จำคุก 6 เดือนนะคะ ต่อไปเรามาดูป้ายแรกกันค่ะ ป้ายแรกนะคะ เป็นป้ายที่บอกว่ามีทางข้ามรถไฟอยู่ด้านหน้าค่ะ ป้ายนี้บอกว่ามีทางเบี่ยงอยู่ด้านหน้าค่ะ ป้ายนี้บอกว่าถนนด้านหน้าโดนปิดค่ะ ป้ายนี้หมายความว่ามีถนนลูกรังอยู่ด้านหน้าค่ะสำหรับป้ายนี้นะคะ คือป้ายเตรียมตัวที่จะหยุดนะคะ คือด้านหน้าเราเนี่ย ถ้าเราขับต่อไปเนี่ย เราจะเจอป้าย stop นะคะ ป้ายนี้คือแจ้งเตือนให้เราก่อนถึงป้าย stop นะคะ ว่าข้างหน้ามีป้าย stop ที่เราต้องหยุดค่ะจำคร่าวๆได้ประมาณนี้นะคะ ได้ 14-15 ข้อ เพราะว่ามันตื่นเต้นนะคะในการสอบ เราก็จำมากไม่ได้ แต่ว่าทุกข้อเนี่ยมันมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ไปซื้อ เอ้ยไม่ใช่ไปซื้อ เขาแจกฟรีนะคะทุกคน ไปเอาได้ที่ DMV นะคะ วันสมัคร ตอนที่เราสมัครเนี่ยเสียเงินประมาณ 30 กว่าดอลลาร์นะคะ จำไม่ได้แล้วลืม อ่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในการสอบ ขอให้ผ่านกันทุกคนเลย ยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ